Elemental Master Class สี่นะ ก็จะมาดูของสวมใส่กันก่อนนะคะ ของสวมใส่ก็จะเป็นหมวกแลบบวกแปดนะคะ Off Magic Essence สามค่ะ ก็จะได้ฟิก ศูนย์จุดสาม การ์ดก็เหมือนเดิม Catherine Caron นะคะ แล้วก็ปากปืนเหมือนเดิมนะคะ ปากปืน ออฟ ออฟ ดูดเลือดนะคะ เพราะว่า อี เอ็ม จะแบบมันจะไม่มี skill ที่ ดูดเลือดเนาะ เราก็จะแบบเอา เลือก option ที่มันเด้งเลือดนะคะ เด้งเลือด เวลาใช้เวทแล้วเด้งเลือดขึ้นมาแทนค่ะ ส่วนหน้าก็เหมือนเดิมค่ะ กระต่ายส้ม เสื้อก็เสื้อ สิบเจ็ดจุดสอง จากกิจกรรมนะคะ ใช้มะละกอ สามสิบ มะละกอนะคะ นี่ก็ option ก็จะเป็น Magic สอง แล้วก็ Shadow Spell หนึ่งค่ะ Magic Power สอง การ์ดก็มาหวานเหมือนเดิมนะคะ ไม่รู้ชอบใช้มาหวานนะถ้ามีงบมากกว่านี้ก็หาการ์ดดีๆใส่ก็ดีค่ะ ม้าหวานก็ไม่แย่ค่ะ ได้ เอ็ม เค ยี่สิบ แล้วมาที่อาวุธนะคะ อาวุธตัวนี้ก็ค่าเสียหายก็ประมาณ ตอนนี้ในพรเอ่อ แปดสิบ เอ็ม นะคะ มี option ออฟ อาวุธก็จะเป็นอาวุธเอ่อนากานะคะ ดันนากาใหม่เนาะ บวกเก้า แล้วก็ออฟ Psychic Wave นะคะ ที่ลด ลด cooldown Psychic Wave หนึ่งจุดห้า วินะคะ แล้วก็เพิ่ม damage Psychic Wave ด้วย แล้วก็อีกออฟก็จะเป็นรถร่ายค่ะ รถร่าย ค่ะ การ์ดก็จะเป็นสองมาขาวเวทนะคะ โอเค แล้วก็โล โลก็จะเป็นโล่ โล่ฟรีค่ะ โล่ปอลลิง กินสามปี แล้วก็ใส่การ์ด Frozen Gargoyle นะคะ การ์ดไม่ได้เกี่ยว เดี๋ยวน่าจะแบบ เดี๋ยวอาจจะมี feel ไปเปลี่ยนเป็นโล่อื่นเนาะ ตอนนี้ก็คือไม่รู้โล่นี้ไปก่อนละกัน แล้วก็มัฟก็เป็นมัฟ มัฟจากกิจกรรมนะคะ มัฟ สิบเจ็ดจุดสอง จากกิจกรรมค่ะ ออฟ รถไร่สองเม็ด แล้วก็อีกเม็ดก็ powerful ค่ะ การ์ดไทชีค่ะ รองเท้านะคะ รองเท้าตัวนี้ก็จะเป็นรองรองเท้า สิบจุดสอง ฟรีนะคะ จากกิจกรรมนะคะ แล้วก็ออฟ ออฟ แม็กเลือด เพิ่มเลือดค่ะ แล้วก็ เลือดเหมือนกัน แล้วก็เลือดกับมานา แล้วก็อีกอันก็จะเป็นฟิก ฟิกก็จะได้ฟิก ศูนย์จุดแปด ค่ะ แล้วส่วน ประดับก็จะเป็นถุงมือสี่ปี ออฟ รถร่ายนะคะ แล้วก็การ์ด การ์ดจะเป็น Bookworm ค่ะ เพราะเล่นบางทีก็เล่น Psychic ไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วอีกข้างก็จะเป็น สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ไม่มี option นะคะ ก็จะเป็นการ์ดคาบารอนนะคะ คาบารอน ก็จะเป็นการ์ด combo กับคาวดุกนะคะ แต่ว่าไม่มีใส่ คาบารอนนะคะ คาบารอนก็จะเป็นการ์ดใส่ประดับข้างซ้าย คราวดุกก็จะเป็นประดับข้างขวานะคะ นี้ก็จะได้เพิ่ม damage ธาตุไฟธาตุลม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ได้ Attack Speed ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเรือสองร้อยนะคะ โอเคค่ะ ส่วนการ์ดรองเท้าไม่มีก็ใส่การ์ดเอ่อโอเดรนะคะ ที่มันได้ mitigate สามเปอร์เซ็นต์เพราะว่า Sweet Nightmare ไม่ใช่ Sweet Nightmare การ์ด Nightmare เวลิตแพงมากนะคะก็เลยใส่ใส่ไปก่อนเนาะค่ะ ออฟก็ออฟส่วนหัวส่วนหน้าส่วนปากก็จะเป็น Scholar หนึ่งนะคะ ส่วนหลังก็แน่นอนค่ะ Sorcerer Stone หนึ่ง เพิ่ม Damage Skill Wave กับลด cooldown Skill Wave นะคะ Shadow คอร์ฟ้านะคะ ความสวมใส่ประมาณนี้นะคะ Status Status ก็จะเหมือนกับ status ของ Archmage เลยนะคะนี่ หลักๆ Dex ร้อยยี่สิบ Int ร้อยยี่สิบห้าค่ะ Vit ร้อยที่เหลือก็แล้วแต่จะอัพ ไม่มีอัพ Luck ร้อยแล้วก็ เอ จี ไอ เก้าสิบ ที่เหลือลง Strength ค่ะ คลาสสี่ก็ Spell ร้อยที่เหลือลง Con ให้หมดค่ะ skill ค่ะ คลาสแรก Stone หนึ่ง Kobold หนึ่ง Lightning Bolt หนึ่ง แล้วก็ลากมาที่ Safety Wall สิบ ค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็ลง Firewall นะคะ แล้ว class Scholar นะคะ ก็อันดับแรกเราก็จะมาอัพอันนี้ก่อนนะคะ in in down ห้านะคะ in root ห้า แล้วก็อัพ Earth Spike ห้า แล้วก็เคลือบธาตุทั้งหมดทั้งสี่ธาตุห้า ห้า ห้า Land Protect ห้า แล้วก็ Dispel สองนะคะ แล้วก็ Free Cat หนึ่ง แล้วก็อัพ Dragonology ห้า นะคะ ได้ Int สามนะคะ แล้วก็ตีมังกรแรงขึ้น แล้วก็ต้านทานมังกร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ค่ะ คลาสสาม Skill Wave ห้า Diamond Dust นะคะ แล้วก็ Striking แล้วก็อัพ Earth Insignia แล้วก็ Fire Insignia Wind Insignia Water Insignia ก็จะที่เหลือมันก็จะเป็นทางผ่านเองค่ะ แล้วก็มาอัพ Spirit Symphony ห้า ค่ะ แล้วก็ Earth เก็บห้าค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีอัพ Extreme ไปด้วย จริงๆไม่อัพก็ได้นะคะ ไม่ค่อยได้ใช้เลย Extreme เนี่ย แต่ไม่รู้จะอัพอะไรล่ะ อัพนี้ก็ได้ ไม่มีไม่ได้เล่นสาย Valentine Spear นะคะ ก็จะอัพไอตัว Elemental Analyze สองนะคะ เอาไว้รวม เอาไว้รวมแล้วก็แยกหินธาตุนะ รวมหินธาตุ ธาตุเล็กเป็นธาตุใหญ่ ย่อยธาตุใหญ่เป็นธาตุเล็กอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะพอยที่เหลือเราก็จะกลับมาอัพพวก Volcano Violent แล้วก็ Deluge ให้เต็ม ห้าห้า นะคะ คลาสสี่ คลาสสี่นะคะ เริ่มแรกมา skill ที่เราจะเล่นนะคะ ก็จะมีเล่นอะไรก็ได้ จะเล่น Lightning Light Lightning Land ก็ได้ หรือว่า Venom Swarm ก็ได้ค่ะ ก็อัพนี่เลย skill วางเบาะก็จะมี สาม skill ก็จะมี Conflag Lightning Land แล้วก็ Venom Swarm นะคะ แล้วก็อีก สอง skill ก็จะเป็น skill แบบ skill เอ่อนัดเดียวนะคะ ไม่ skill วางเบาะนะคะ skill นัดเดียว ประมาณนี้ เปรี้ยง เปรี้ยงนี่ค่ะ cooldown หนึ่งวิหนึ่งวินะคะ แล้วก็มาอัพ อัพ skill โยน เอ พี เต็ม ห้า นะคะ แล้วก็ Spell Enchanting เต็ม ห้า ค่ะ แล้วที่เหลือ ก็มิมิก็จะอัพเรียก Summon ธาตุไฟธาตุลม แล้วก็ธาตุพิษค่ะ เพราะว่า point ไม่พอ point แค่นี้ค่ะ เพราะไม่มีมาอัพ skill skill Diamond กับ Terra Terra ด้วย มันก็เลยไม่พอนะคะ ก็เลยอัพแค่ สามตัวนี้เท่านั้นนะคะ จบค่ะ ต่อไปเราจะไป test damage กันนะคะ อ๋อ เดี๋ยวมาดู fix ในตัวเนาะ fix ในตัวตอนนี้นะคะ หมวก ศูนย์จุดสาม แล้วก็รองเท้า ศูนย์จุดแปด ก็จะเป็น หนึ่งจุด หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ประดับ สี่ ปีกับ สิบเจ็ดจุดสอง ก็จะเป็น เอ่อ ห้า เนาะ ก็จะเป็น หนึ่งจุดหก ก็เกินค่ะ ฟิกเกิน แต่ลดไร่น่าจะไม่พออ่ะ น่าจะลดไร่ไม่พอ มีมีหลอดไร่นิดนึง ฟิก หนึ่งจุดหก เหลือๆลดไร่ตอนนี้ก็ลดไร่ไม่พอ ลดไร่เสื้อ น่าจะไม่ถึงร้อยอ่ะ น่าจะแบบขาดไปนิดนึงอ่ะ ประมาณนี้ ก็เล่นได้อยู่ นะคะ โอเค เราไปใช้งานจริงกันดีกว่าค่ะ ได้ไม่เป็นไรค่ะ ติดไล่นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย เดี๋ยวเราอาจจะหาโล่ อนาคตอาจจะหาโล่ที่มันมีออฟ ที่มีรถไร่ด้วยอ่ะ มันมีโล่อะไรนะ โล่ที่ใช้ใช้เงินซื้ออะค่าเสียหายเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูค่าเสียหายตัวนี้นะคะ ก็อาร์คเมดเมื่อกี้ค่าเสียหาย เสียหายเจ็บไปประมาณ หนึ่งพัน บาทเนาะ ตัวนี้ก็ อันนี้ก็จะมีเอ่อ สามสิบ สามสิบมะละกอเนาะ สามสิบมะละกอก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เจ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด สองร้อย สองร้อยสิบเนาะ สองร้อยสิบบาท แล้วก็หมวกแลบ หมวกแลบทำเองก็ประมาณสัก อืม สามร้อย สี่ร้อยบาทอะ การันตี ไม่เป็นสาม สี่ร้อยบาท แล้วก็ต่ายส้ม สามสิบเอ็ม เท่าไหร่อ่ะ สองร้อยสิบ สามสิบ สองร้อยสิบบาท แล้วก็ แล้วอะไรอีกอ่ะ ประดับอันนี้ก็อันนี้ก็เดิน quest เอามาแลกเองพันห้า พันห้านี่กี่ M เนี่ยประดับนี่กี่ M อ่ะยี่สิบห้า M ประมาณยี่สิบห้า M อันเนี้ย ส่วนอาวุธนี้นะคะ ประมาณ แปดสิบ M แปดสิบ M นี่เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ แปดสิบ M ค่ะ ซื้อมา แปดสิบ ใส่ซื้อการ์ดมาอีกนะ การ์ดอีก สิบ M ก็เป็น เก้าสิบ M ค่ะ เอ่อ damage ก็อย่าลืมกด Enchanting Spell ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ พันหก มันแพงตรง อาวุธก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทหรอ ประมาณเท่าไหร่ล้านกว่า เนี่ยค่ะ ยืนยิงไป มีนิดนึงไม่ มันไม่น่ารำคาญเท่าไหร่ หลอดไร้ก็นิดนึงเบาๆ นะคะ ก็วางไปเลยสาม skill สาม skill สาม skill วางเบาะ วางไปเลย ล้านกว่าหรอ เพราะว่าไม่มีไม่ได้กดยาเลยนะ ไม่ได้กดยาแล้วก็เจาะ เจาะก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีเจาะเลสด้วย ค่ะ อันนี้ skill วางเบาะนะคะ mana หมดหรอ ไม่เป็นไรค่ะ เนี่ยเดี๋ยว ได้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู เรามาดู skill skill เอ่อ skill hit เดียวเนาะ ไม่รู้จะเรียกอะไร skill hit เดียวแล้วกัน เทรา เนี่ย ได้อยู่ มัน cooldown หนึ่งวิอะ เนี่ย วนไปเลย อันนี้ skill hit เดียว วนไปเลย ก็ skill นี้ก็จะเป็น skill ที่แบบติด ติดธาตุดิน เปลี่ยน เปลี่ยนมอนให้เป็นธาตุดินกับธาตุ ธาตุน้ำ นี่ก็ได้ อันนี้ skill แบบเปรี้ยงทีเดียวแตก ลนไป อันนี้ไม่ใช่ skill บอกนะคะ ก็สนุกอยู่นะ บางทีใครขี้เกียจ ขี้เกียจเล่นสาย skill บอกก็อย่างเงี้ย มันรัวได้เห็นไหม รัว เห็นไหม มันจะ starve มอนด้วย ถ้ามอนติด ถ้ามอนติดสถานะ มันเป็นสถานะใหม่ของอาชีพ Elemental Master ค่ะ เห็นไหม มันอยู่นะ mana ไม่ต้องห่วงค่ะ mana mana หมดก็อินดาวค่ะ อินดูดค่ะ อินดูด อินดาว เราก็จะแบบเจอมอนใช่ไหม เราก็จะ Stop แข็ง Stop แข็ง Stop เสร็จแล้วเราก็ค่อยมานี่นะ นะคะ ประมาณเนี้ย อันนี้ skill เปรี้ยงเดียว skill skill hit เดียวตรงนี้ อุ้ยแรงอยู่เด้อ skill hit เดียวเนี่ย แต่ตัวนี้มันเป็นธาตุน้ำ แรงอยู่นะ skill hit เดียวเนี่ย ถ้าเป็นไอตัวแพ้ธาตุอะ โอ้ห้าล้านประมาณห้าล้านตัวแพ้ธาตุ โอ้ย เข้าเสียตรงนี้แหละ ไม่ได้กดยานะคะ กดแต่เด้งเลือดนะคะ ไม่ได้กดยาใดๆเลย อันนี้ก็จะแบบ นิ้วก็จะพันกันนิดนึงนะคะ โอเค มา skill วางเบาะเนาะ skill วางเบาะนะคะ นะคะ skill วางเบาะโอ้ยคนเยอะเกิน อยู่ไหนดี อันนี้ก็ได้ กว้างดี สองล้าน ต้องรอเปลี่ยนธาตุมอนด้วยอ่ะ เปลี่ยนธาตุมอน เนี่ย ประมาณ ฮิตฮิตมันอันนี้มันคิดเป็นฮิตอ่ะหนึ่งฮิตก็ประมาณ ศูนย์จุดห้า วิใช่ไหม ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วิเนาะ ประมาณสองล้านอ่ะประมาณสองล้านกว่า ถ้ามอนถูกเปลี่ยนธาตุแล้วนะ วางบ่อ มันง่ายเหรอประมาณสองล้านกว่า สามล้านกว่าแล้วแต่ แล้วแต่มอนจะถูกเปลี่ยนธาตุเป็นอะไรไป นะคะ วางไป วางสอง skill ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ เนี่ยเพราะว่าอาวุธอาวุธ อันเนี้ย อาวุธ solid ที่ดันนากานะคะมันจะบวก damage ของ Conflag กับ Lightning Lightning Land นะคะก็ใช้ส่ง skill นี้ก็พอ แค่นี้ก็มอนก็เข้าไม่ถึงตัวเราแล้ว นี่ค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูสาย psychic กันต่อเนาะกับ ของเดียวกันนะคะ เปลี่ยนแค่หมวกนะคะ เปลี่ยนแค่หมวก เปลี่ยนแค่หมวกนะคะ ใช่หมวก temp บวกเก้านะคะ เป็นแค่หมวกแล้วก็เปลี่ยน skill โอเค เหมือนเดิมเป็นแค่หมวกอย่างเดียวแล้วก็ โอเค ประมาณคิดละล้านก็พอได้นะ รัวอยู่ บวกเทมบวกเก้าค่ะ บวกเองทำเอง ออฟก็ไม่ตรงสายด้วย บวกเทม ออฟไม่ตรงสาย ไม่ตรงเลยสักอัน เดี๋ยวจะไปรีค่ะ ส่วนการ์ดก็จะเป็นแคทเธอรีนแครอนเหมือนเดิมค่ะ skill cooldown ของสมใส่ตอนนี้ก็ cooldown cooldown น่าจะเหลือ หนึ่งจุดห้า วิ เพราะว่าลดไปประมาณ สามจุดห้า วิ ตอนนี้ cooldown skill wave เหลือ หนึ่งจุดห้า วิ ได้อยู่นะ ยืนไป มอนจะถึงเราก็กดไป เท่าไหร่ ดอกละประมาณ ยังไม่ได้กดยานะ เกือบล้าน ก็บางทีก็เป็นล้าน ประมาณนี้ อืม ถ้ากดยาเข้าไปอีกก็น่าจะแรงขึ้นมาอีก ประมาณดอกละล้านค่ะไซคิ ค่ะ อ่า เดี๋ยวเล่นแบบสายฟรี ใช้คาถาฟรี อ่ะ คาถาแจกฟรี ฟรี ฟรี แต่หมวกเทมมันไม่ฟรี มันต้องมีหมวกเทมอะ เอาหมวกเทมบวกเจ็ดปะ ไม่เสียตังค์ มีไหมเนี่ย อ๋อ มี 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 มีหมวกเทมบวกเจ็ด ออฟไม่ตรงด้วย หมวกเทมบวกหกอะ บวกเจ็ดแล้วกัน ไม่ต้องใส่อะไรเลยทั้งสิ้น อ่ะ ใส่บวกเทมบวกเจ็ดแล้วกันนะ อ่ะ นี่ฟรีจริงละ อ่ะ เพราะว่าใบ ใบบวกเจ็ดใบการันตี มันติดไล่ ไอ้ติดฟิก ต้องรอออฟอันนี้ก่อนอะ เสื้อยังไม่ได้ออฟเลย แล้วก็ตัวนี้ รองเท้าก็ยังไม่ได้ออฟอะ อืม ร้อยแปดสิบหรอ เดี๋ยวลองไปที่เหมืองดูเนาะ ยังไม่ได้เรียกลูกทาสนะ อ่ะ มาดู แต่กำหมัดนิดนึง อ่ะ ต้องกดยา ต้องกดใบเดฟ ไม่ใช่กดยา กดใบเดฟค่ะ โอเค กดใบเดฟละ โอเค มันติดได้ติดทุกอย่างอ่ะ เพราะ option ยังออฟไม่หมดอ่ะ อ๋อ ยังไม่เสร็จอ่ะ มันต้องรอเสื้อออฟเสร็จ แล้วก็รองเท้าออฟเสร็จมาออฟเสร็จก่อนอ่ะ มันติดตรงอันเนี้ย ติดตรงเหรียญ booster coin อ่ะ พอเล่นได้ อันนี้คือฟรีนะคะ ฟรี ฟรี ช่วยออฟยังออฟไม่เสร็จ นะคะ พอเล่นได้ Damage ก็ประมาณดอกละสองแสนก็พอได้ สองแสนสามแสนอะ สองแสน แล้วประดับก็ยังไม่ได้ off ด้วยนะ พอเล่นได้อยู่ กดไปค่ะต้องกดยาต้องพึ่งยา พึ่งยาไปก่อนค่ะ เสื้อบวกสิบอย่างเดียวยังไม่มี option เลย มัฟ option แล้ว รองเท้าอีเดง ประดับยังไม่มี option ประดับยังไม่ใส่ option ใดๆนะคะตอนนี้นะ ก็ damage ประมาณนี้เล่นได้ ขัดขัดไปก่อน ศูนย์บาท อ่ะเล่นได้แต่ก็ นิดนึง เล่นได้แต่ก็นิดนึง เบาๆก็วิธีเล่นก็ง่ายๆกด อ่ะวิธีเล่นนะกด Psychic หนึ่งดอกแล้วก็ Diamond Dust สองดอกแล้วก็กลับมา Psychic อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรา เรากด Diamond Dust สองดอกเรียบร้อยแล้ว Psychic ก็จะกดได้แล้วอย่างเงี้ย Psychic Diamond Dust สองดอก แล้วก็กด Psychic Diamond Dust สองดอก ให้ประมาณนี้อ่ะ ประมาณนี้ เล่นได้ นะได้ได้นะคะ